โอเค สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกครั้งช่องของ Xier Channel นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงกิจกรรม Deep Sea Water Drop กันนะฮะ นี่ก็คือเจ้าส่วนหลังส่วนนี้นะครับฮิวไม่ใช่สีฮิววันนี้เราจะมาพูดส่วนหลังชิ้นนี้กันนะครับ ก็คือ Hug of Sea Wave นะครับ อ่า เป็นไงครับ M Pen สี่เปอร์เซ็นต์ ครับ Physical Pen สี่เปอร์เซ็นต์ All Attribute อีก สอง นะครับ วิธีการได้มาเนี่ยทำยังไงนะครับสำหรับ Hug of Sea Wave นะครับ ก็คือเพื่อนๆเนี่ยเมื่อซื้อของในร้านเนี่ยสิบเอ็ด ชิ้น Wave Shard ในแต่ละชิ้นเนี่ยมันจะได้ Wave Shard มานะครับ ก็คือพอเอา Wave Shard มารวมกันเนี่ยสิบเอ็ด อันเนี่ยเห็นไหม collect สิบเอ็ด Wave Shard เนี่ยมันจะเอามาแลกเป็นส่วนหลัง Hug of Sea Wave ได้ อ่ะ ทีนี้เนี่ยถ้าเราซื้อทั้งหมดโดยที่ซื้อไม่ซ้ำอ่ะ เออ ย้ำนะว่าซื้อไม่ซ้ำเนี่ยราคารวมเนี่ยมันจะเกือบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้าน เออ ก็คือซื้อปลาวง ซื้อปลาวาฬ ซื้อชุด ซื้ออะไรอย่างเงี้ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านเกือบๆเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเรายอมเสียตังค์สักนิดนึง อ่ะ อาจจะยอมซื้อของซ้ำอะไรอย่างเงี้ย เออ ให้มันครบ สิบเอ็ด ชิ้นเนี่ย อย่างอันเนี้ยหมวกผมก็ซื้อ สอง ครั้งเห็นไหม อาจจะไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ เอาเอาไปเก็บในคลังอะไรอย่างเงี้ย คือทำอะไรไม่ได้หรอกของซ้ำอ่ะ แต่ว่ามันได้ Wave Shard เออ ทุกอันเนี้ยได้ Wave Shard หมายความว่าเราจะสามารถซื้อของได้ในราคา ไอ้เจ้าส่วนหลังเนี้ยในราคาประมาณ สามสิบ เอ็ม เออ ก็คือถูกลงกว่าเดิมเยอะมากๆนะครับ แต่ว่าถามว่าซื้อไปทำไมไอ้ส่วนหลังอันนี้ เดี๋ยววันนี้จะไป test ให้ดูกันด้วยเนาะว่าอนอกจากวิธีการซื้อที่ถูกแล้วเนี่ย แล้วไอ้ของชิ้นเนี้ยมันดีคุ้มคุ้มค่าจริงหรือเปล่านะครับ แน่นอนว่าทุกคนน่ะจะมีหลังทัตสึมากิอยู่แล้วเนาะ ก็คือบวก skill damage นะ แต่ว่าเดี๋ยวอันนี้เราไปลองกันว่า M Pen สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีประโยชน์สำหรับชาวนักเวทอย่างเรามากน้อยแค่ไหนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปทดสอบกัน โอเคครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบด้วยการยิง skill Ghost นะครับ เป็นปกติเลยนะ ก็จะใช้เป็นส่วนหลังทัตสึมากิก่อน โอเคไหมครับ ยิงเป็น neutral นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะทำเป็นตารางสรุปให้นะว่ามันเป็นยังไง อ่ะ อันนี้ก็คือ damage ธรรมดา สี่สามสี่ นะครับ คีก็เป็น สี่เจ็ดสี่ นะฮะ โอเคครับ ถัดมานะครับ เราจะไปดูกันที่ส่วนหลังนะครับ อ่า Sea Wave นะครับ เดี๋ยวเราขอนับตอน damage หลังไว้อิมนะครับ เป็น สี่สามศูนย์ สี่เจ็ดสาม นะครับ ธรรมดา สี่สามศูนย์ จะสังเกตว่า damage ของในส่วนเจ้าตัวหลังน้ำ Sea Wave เนี่ย มันก็ดูไม่ค่อยจะแรงกว่าเท่าไหร่นะครับ ผมก็มีได้ยิง test ในส่วนของทานาแล้วเนาะ เออ เดี๋ยวเอามาแปะให้ดูกันว่า เฮ้ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย damage อ่ะมันค่อนข้างที่จะไม่ได้แรงไปกว่าหลังทัตสึมากิเลยเนาะ จากที่เราดูกันก็จะมีตีเสาธรรมดาแบบนี้แหละ แล้วก็ตีทานาแบบง่าย แล้วก็ตีทานาแบบยากเออ มันก็อาจจะมีแบบแกว่งๆนิดนึง แต่ว่า damage ที่ได้มันก็ไม่ได้กินขาดหรือว่าเออแรงกว่าจนแบบน่าตกใจในราคาแบบที่เราต้องยอมเสียเงินซื้อของซ้ำๆมาเนาะครับ ก็คลิปนี้เนี่ยก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วกันนะ เอาเป็นว่าหลังไอ้ฟ้าใหม่เนี่ยลองดูแล้วกันนะ ถ้าใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันสวยมันน่ารักเนี่ยก็ซื้อเก็บไว้ได้ แต่ว่าถ้าใครที่รู้สึกว่ามันเพื่ออะไรครับอะไรอย่างเงี้ยก็ ก็อาจจะข้ามชิ้นนี้ไปก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นก็ถือว่าลองให้แล้วนะสำหรับนักเวท แต่ไม่แน่ใจว่าสายกายภาพเนี่ยมันเป็นยังไงนะ อ่ะโอเคงั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ ฝากติดตามช่อง Xier Channel ด้วย ฝากกดไลค์ด้วยครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ